พูดถึงโลกนะน้องเพลงนะพี่คริสนะคิดถึงเหมือนกันนะตอนที่เราไปอยู่บนโลกนะแล้วมองไปอยู่บนชายหาดมองไปสุดขอบฟ้าเลยนะ horizon น่ะ
Horizon ค่ะ
เฮ้ยอ๋อเหรอ horizon อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าแนวนอนเนี่ยคือ horizontal ใช่ไหมพี่ฮะ
ซึ่งเส้นขอบฟ้านะครับเขาเรียกว่า horizon นะครับแต่ถ้าแนวนอนเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่า horizontal ถูกต้องเลยพูดถึง
อ๋อ
horizon มันก็จะมีอีกหนึ่งคำด้วยนะครับก็คือคำว่า skyline นั่นเองนะฮะ skyline ก็คืออะไรครับเป็นเส้นที่ท้องฟ้ามาเจอพื้นดินท้องฟ้ามาเจอกับภูเขาหรือตึกเนี่ยนะครับหรือผู้หญิงที่ยืนอยู่เนี่ยนะครับ
เฮ้ยได้ไอ้อะไรนะไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่เห็นไหม
อ๋อโอเค
นี่สะท้อนตัวตนขั้นสุดเลยพี่นะครับ
อ๋อก็คือแค่ตึกนะตึกกับพวกเนินเขางี้ใช่ไหมครับ
แต่ว่าเนี่ยเราจะไปไกลกว่า Skyline อีกนะคะ
แสดงว่าเราจะไปเยือนภาพยนตร์เรื่อง Beyond Skyline
Beyond Skyline
เมื่อเอเลี่ยนบุกโลกพร้อมดูดผู้คนขึ้นไปบนยานอวกาศรวมถึงลูกชายของนักสืบหนุ่มอย่างมาร์คฮอร์ลีย์งานนี้เขาจึงต้องบุกขึ้นยานเพื่อช่วยลูกของเขาพร้อมร่วมมือกับเหล่าพันธมิตรเพื่อปกป้องโลกจากเอเลี่ยนเราจะต้องไปไกลกว่าเส้นขอบฟ้าไป Beyond Skyline แล้วครับพี่นะครับ
ครับก็รอเราอยู่นะครับก็ไปสิครับ โอ้เอาพี่เต้ครับ We got company ครับพี่เต้ครับ
เรามีบริษัทเหรอคะ
เอ้ยขอหุ้นด้วยคนนี้บริษัทเพลงคริสเต้จำกัด
จะบ้าละครับ company นอกจากจะแปลว่าบริษัทแปลว่ากลุ่มคนก็ได้แต่ถ้าวลีคือ
อ้าว
we got company ก็จะแปลว่ามันมีคนมาอยู่เป็นเพื่อนเราครับพี่เต้ครับ
ใครวะนะ
หันไปข้างหลังสิครับ
ของจริงเลยโอ้โห
นั่นเลยครับผมพี่เต้ครับ
เอาพี่คนนี้มาหุ้นด้วยไม่ได้แล้วถ้าเป็นบริษัทไทยนะ
อ้าวทำไมล่ะครับ
เอเลี่ยนไง
เพราะเป็นมนุษย์ต่างดาวใช่ไหมคะ
เป็นต่างดาวด้วยค่ะคำนี้มันแปลว่าต่างดาวก็ได้หรือต่างดาวก็ได้นะในกรณีนี้
โอ้ยแต่ว่าที่จริงแล้วเอเลี่ยนเอาไปใช้กับคนต่างด้าวในยุคนี้ก็อาจจะดูไม่ได้เพราะที่สุดนะครับ
ไม่ควรไม่ควรไม่ควร
นะฮะก็อาจจะใช้เป็น immigrant ก็คือผู้ที่อพยพมานะครับ
อ๋อแต่ถ้ามาอยู่ยาวนี่เขาขายเป็น expat เลยนะคนนี้นะ
อ๋อเป็นผู้เชี่ยวชาญเหรอครับ
ไม่ใช่ครับนะนั้น expert ผู้เชี่ยวชาญครับ
อ๋อครับผมนะฮะ
นะฮะ expat คือเรียกว่ามาทำงานกับอยู่ตั้งรกรากยาวๆเลยประมาณนี้
อ๋อ expat เป็นสั้นๆของ expatriate หรือ expatriate นั่นเองเนี่ยนะครับก็จะมีชาวต่างชาติอีกหนึ่งกลุ่มนะครับพี่เต้ก็คือ diplomat นะครับ
คือ ยมทูต
นักการทูตค่ะ
อ๋อค่อยยังชั่วหน่อยอ๋อ
โอ้ยพูดซะตกใจเลยนะครับผมเนี่ยนะฮะ
โอ้ย
แล้วพี่เอเล่นคนนี้เนี่ยเขาจะส่องโลกไปทำไมเหรอคะ
เขาเตรียมจะดูดไงซักขึ้นไปเลยอ่ะ
ดูดโลกไปทั้งใบเลยนะ
ดูดคนดิอันนี้แสดงว่าไม่ได้ดูภาคแรกใช่ไหม
ไม่ได้ดู
โอ้โหนี่ Skyline ภาคแรกเนี่ยปี 2010 อันนี้เป็นไทม์ไลน์เดียวกันเลยแต่หนังมาออกปี 2017 ซึ่งมันเป็นความน่ากลัวที่เข้ามาในชีวิตของพ่อลูกที่กำลังอยู่ในเรียกว่าขั้นวิกฤตอยู่พอดี
ทำไมล่ะครับ
อ้าวก็แม่เขาเดสมอลเล่ไปไงพ่อลูกก็เลยหวั่นๆนิดนึง
เสียใจอย่างนี้
นะคำอธิบายก็เลยมีอยู่ว่า
I know it's been tough on both of you since Rose passed.
I know ผมรู้ว่า it's been it's been รู้ไหมครับคืออะไร
เป็นถังขยะค่ะ
โอ้แน่นอนไว้เปิดฝาปุ๊บปิดปุ๊บตีสี่รถมาเก็บขอบคุณมาก
อันนั้นมันคือ bin bin นั่นเองครับสั้นๆครับแต่นี้พี่ไม่ได้หมายถึง bin ถังขยะแต่พี่บอกว่า it's been นั่นเองครับ
อ้าวก็นะทำไม B W E N ทำไมน้าไม่ออกว่าบีนล่ะครับ
อ้าว bean นะครับอันนั้นมันเป็นถั่วแล้วแต่คำนี้นะครับ
อ้าว
B W E N เนี่ยนะครับเวลาเราพูดกันสั้นๆนะครับก็จะออกเสียงเหมือนถังขยะนั่นเองครับ tough จะแปลว่าเนื้อเหนียวก็ได้จะแปลว่าเป็นคนที่อึดแข็งแรงแข็งแกร่งก็ได้แต่
ถูก ได้
tough
กระด้างก็ได้
ก็ได้หรือ tough อาจจะเป็นอะไรที่มันยากลำบากมากๆก็ได้นะครับ
ได้
ผมรู้ว่ามันคงจะเป็นอะไรที่ยากลำบากมากๆสำหรับคุณทั้งสองก็คือ tough on both of you นั่นเองนะครับ
ถูก
since ก็คือตั้งแต่ Rose passed
ส่งดอกกุหลาบไม่ใครหรอคะ
จะส่งให้น้อง
นั่นน่ะเกือบแล้วอุ้ยไม่น่าขัดนะเลยให้น้องอะไรบอกมา
น้องบีดิโอ้ยนะครับแม่
โอ้ อันนี้ไม่ได้แปลว่าส่งดอกกุหลาบนะน้องเพลงมันโรสเนี่ยสังเกตไหมลูกตัว R มันตัวใหญ่แปลว่าอะไรถ้าตัวใหญ่นี่น่าจะต้องเป็น
ชื่อคน
เก่งมากลูก
นะครับแล้ว pass ตรงนี้นะครับก็เป็นอดีตของคำว่า pass แล้วก็มาจากเต็มๆก็คือ pass away ก็แปลว่าเสียชีวิตไปก็คือทำให้คุณพ่อกับคุณลูกก็แหมเป็นช่วงเวลาลำบากที่ต้องผ่านไปให้ได้นั่นเองครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เย็นๆแบบนี้เราก็จะมาเสิร์ฟภาษาอังกฤษให้คุณดูดเข้าไปในรายการ
ใช่ Movie
Movie Language
Movie Language
Language
ซีนเด็ด
ซีนเด็ดภาษา
ซีนเด็ดภาษาหนัง
ภาษาหนัง
หนัง
ทางช่อง MONO29 เท่านั้นนะครับ
ไปครับผมว่าเรารีบไปดีกว่ากลัวจะโดนดูดมันเสียวนะครับผมนะฮะ
ไปเลยกันดีกว่าไปแล้ว
ไปดีกว่าครับ โอ้โห
Home Sweet Home.
โอ้จริงเลยค่ะ
โอ้ Home Sweet Home ใช่เลยจ้ะแม่บ้านแสนอบอุ่นของเรา
There's no place like home ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเราแล้วครับ
ใช่แล้วครับเกจะบอกทุกคนแล้วครับ make yourself at home ทำตัว
สร้างบ้านกันเลย
ตามสบายนั่นนะครับไม่ต้องเกรงใจเหมือนอยู่บ้านแล้วไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องกลัวก็ไม่ได้กลัวอะไรทั้งสิ้น
อ๋อ ใช่ มันตามมาทำไม สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube MONO29
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage MONO29 และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง IG TikTok Twitter และเว็บไซต์ www.mono29.com
mono29.com